เอาลายมือมาลายมือมา โอ้ลายมือนี่มันคือลายนั่นแท้นี่ คือลายสังกะตาย
ห่วย
แต่น้อยตัวไหนเมื่อนี่เบิ่งแล้วเด้ นี่แต่ได้น้อยเนี่ยออกมาไม่ลุ่มลุกคุกขั้นแมนบอ
อุ้ยมันคือเห็ดถือแท้เบ้าถือแท้ โอ้ยมันคือถือโพดปันตาเห็นไว้
หาวอ้าปากแมนบอ
ขากปานยังบ่ปากก็จะนั่นแหละไว้เนาะ ปาดทั่วคิ้วปานนี้ตัวนี้ไง โอ้โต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 
บ้านนี้ ย่ำหัวนี่เห็นเขียวเด้
เอาบ่เห็นเขียวเลย
เออนั่นแหละ
เบิ่งเขียวก็ว่า ตัวเนาะ
ถือบ่ถือบ่นี่
เถอะเถอะ
ถือบ่
ก็คิ้วคักแท้
ว้ายไงมาจักหน่อยนี่แม่นบ่ เออ
เป็นอย่างไงวะจังหน่อย
ส่งจากกายผู้สาว สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับสุปญญาชาแนลนี่ครับได้มาพบกับ <laughs> คุณพ่อคุณแม่อาวอาป้าน้าบ่าวคุณตาคุณยายครับทั่วทิศสารทิศนะครับเด้อทั้งสี่ภาคนะครับ อยู่ต่อเทศนอกก็ดีลูกหลานไปทำงานประเทศนอกมีอเมริกาไต้หวันฮ่องกงเกาหลีใต้เกาหลีเหนือสปป.ลาวนี่ก็หลายหลากมากมีครับโอ้ยมื้อนี้ พอสุปญญาเป็นผู้หาเดินทางหาหมอลำที่ตกข้างหมอลำที่เก่าที่แก่เป็นหมอลำเป็นครูบาอาจารย์ ของหมอลำทั้งหลายแหล่นะครับมาให้ลูกให้หลานในเบื้องหน้าค่าตากันมื้อนี้ได้ฟังไพ่มาที่บ้านป่าหมอ ตำบลยังก่อนได้
พยืน
ตำบลพะยืนอำเภอพะยืนให้แหละครับมื้อนี้มาพอรอพอดีเอาไปเลยครับนายเอ้ย
เออสวัสดีครับสวัสดีโอ
ไม่ได้เสียว้เอ้ยเสียวกัน
เพื่อนกันแต่พัดเกิด
ป้าที่โต ตูมาสมบูรณ์เลย
สมบูรณ์ตัวกินข้าวดูไหม
ว้าบ่จอยบ่ยังตัวเนาะไอ้คนรวยเนาะ
กินยาสูด
โอ้ฮะ เดี๋ยวคนรวยเนาะโอ้ยเป็นไหนบอกเพิ่นไปดูซื้อว่าจังไหนบอกหน้าจอไปเลยท่าน
ผมก็ บอกนั่นดอกแต่กี้ก็เคยเป็นหมอลำซื้ออีหลีก็ซื้อว่านายทองรอแต่กี้ก็นามสกุลก็แก้ววิเศษลูกพ่อใหญ่บัวแก้ววิเศษ ต้นกำเนิดมาแต่พุ่นเป็นลูกชายหล่าเพิ่น
บอกเพิ่นไป นั่นตัว
แล้วเอาเมียก็เลยเปลี่ยนนามสกุลเป็นสิมมรี
โอ้
ก็พออยู่พอกินอยู่วังป้าหมอนี่แหละบ้านเลขที่97ตำบลพะยืนอำเภอพะยืน
โอ้
แล้วก็ ตะกี้ก็เคยเป็นหมอลำแต่ว่าหังบ่ได้เป็นพระเอกนำเขาจักเทียดอกเป็นแต่ตัวตลก
เดี๋
ต้น
ยวข้างในน่าให้ถามมาเนี่ยขอพ่อบัวแก้ววิเศษนี่ เพิ่นมีลูกจักคนแล้วเพิ่นเป็นคนบ้านใดนี่คนสนใจอยู่เด้
ที่
อยากถามหาอยู่ เนี่ยมาฮอดสายเลือดของเพิ่นแล้วให้ผู้นี้บอกให้ฟังว่าพ่อบัวเกิดจากไสเป็นคนไสบัวแก้ววิเศษนึงนี่แหละครับเอา
กำเนิดของเพิ่นเนาะเพิ่นคนเป็นคนตำบลสาวัตถี อยู่บ้านโนนกู บ้านโนนกูก็สิฮู้จักอยู่ดอก พ่อบัวแก้ววิเศษเป็นหมอลำระดับสมัยอินตา หมอลำถวิลสมัยตะเกีย
โอ้
บ้านเรานาดีเนี่ยหมอลำอินตาเนี่ยเป็นรุ่นเดียวกันตะกี้เพิ่นเคยไล่ลำใส่กัน3คนนะ หมอลำสามเกลอคนเดินน่ะ บาดนี้ก็เพิ่นก็เลยมาตั้งคณะ เป็นบัวแก้ววิเศษหนึ่ง
เดี๋ยวมีลูกกี่คนลูกกก
ลูกเพิ่นนั่น
มีจะคนไรบ้างท่าน
มีหนึ่ง นายอำค่า
อำค่านี่คนใส่
คนบ้านโนนกูนี่แหละ
คนเป็นเมียเสียก่อน
ไปได้เมียเมืองเก่าวัดหนองแวง
โอ้
ไปตายอยู่หัน
คือว่าเป็นต่างหัวลำผู้ใดมันคือว่า
ตั้งอยู่บ่ดัง ตั้งอยู่บ่ดัง
ลูกคนที่สองคนที่สอง
ที่สองนายอ่อนสาอยู่บ้านม่วงโป้
อ่อนสานี่เป็นบ่ลำบ่
บ่เป็นผู้นำเครื่องไฟ
คนที่สาม
คนที่สามนายสี
อยู่ไสนายสีนี่
นายสีก็ตายแล้ว
นะคนอยู่ไสคนผู้นี้
คนก็อยู่บ้านโนนกูนี่แหละเปียวเมียบ้านสาวัตถี
โอ้คนที่สี่
คนที่สี่ก็คือนางสวัสดิ์
แม่สวัสดิ์นี่ติ
แม่วัด
โอ้เคยบอกยูทูบของซุปสองยาวอยู่
ที่แม่วัดบ้านโนนกู
นี่
ก็ยังต่อมาหาผู้ขานี่ละนายรอนี่ละ
เดี๋ยวอย่าว่าผู้ขามันใส่บาตรเดียวของเด้ให้ว่าผู้กินเด้ผู้ขาอยู่ลงขาสัตว์ผู้นี้
ที่ผู้ขาอยู่โรงฆ่าสัตว์ที่
นี่ผู้กินนี่นาย
ผู้กินเนาะ กันนี่ล่ะอยู่น้ำกันมายัง
ซื้อไว้เนี่ยของซื้อท่านเนี่ยเอา
ฮะ
มาหยังก่อนได้รอไปทีโอ้ยมันคือผสมซื้อไปเลยเนาะบ่รอไปเลยเนาะ
เอาแต่คนซื้อน้อยก็ยังไงเนาะ ที่บอกอย่างนั้นบ่เบียงผู้น้อยๆที่โผใหญ่ก็ยังเนี่ย
บ่จังใดจังมาได้อยู่บ้านป่าหมอเอาไว้ฟังเนี่ยเอา
ก็ที่ได้มาอยู่นี่บ่
เอา
สมัยนั้น กะไปล่ำนี่ล่ะเนาะ
อ๋อกับบนประเทศแล้วไปล่ำ
ไปล่ำนี่แหละไปล่ำก็เลย พอก็เลยว่าไปหาหมอลำมาดูไปหานางเอกดูว่าซั่น
พ่อบัว
มันขาดนางเอกพ่อบัวช่วงนั้นมันต้อง
ไว้ให้ลูกชายลาไปหาหมอลำ
ก็เลยเคยเห็นแม่ดี
โอ้ตะกี้บ่เป็นแม่ใหญ่เด้
คือเห็นคือนอสอดี
พุ่นละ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 
ก็เลยเคยเห็นก็เลยมาถามมาบอกมาเอาก็เลยเอาไปลำน้ำ
เอาไปลำน้ำเลยไปในบ้าน
อันนี้ผู้เฒ่ามักก็ที่ได้กันน่ะ
ลำดีสติ
ลำดีลำดีก็ลำดีก็ฮู้
พองาม
พองาม
หน้าตารวยสวย
รวยสวยกูจะคว่ำล่างถ้วยล่างบวง
เก่งล่างซ้ำ
ปัดเนียนปัดสั้น
ก็สิล่างถ้วยดูนี่สิ่งตัวน้อยบ่ลูกไส้แล้วเนี่ย
ที่แม่นเท่านั้นละ สิ่งตาน้อยทั้งล่างถ้วยว่าที่
เว้าไปเว้าไปเว้าไป
เออ ผู้เฒ่าเพิ่นก็เลยมักเพิ่นแล้วว่ามึงเสียวมึงเอาเมียบ่ว่าซั่นว่า
ฮึพ่อบัวว่า
เออ
ตัวว่าไดบัด
กับว่าท่านนั่นเอาผู้ใดก็เลยว่าจังซี่ เดี๋ยวเอาอีเหรียญมาล้างถ้วยมันส่งหูจักความอยู่ว่าซั่นว่า เออ
เขาธรรมดาบ่ผัวบ่มาคนง่ายปานนั้นเด้
บ่
บ่ดีแล้วบ่มักเด้จังได๋มามักอันหยังก่อแม่หยังก่อ
แม่ดี
ก็เฮาสิบ่ว่าบ่ถามซื้อรู้เนี่ยเขาว่าพ่อเฮาก็ซื้อดีคือกันนะ เลยบ่อยากเว้าดูไปซื้อพ่อน่ะเว้าไป
คันเอาก็สิกูสิไปหาให้ว่าซั่น ก็แล้วแต่หมู่เจ้าก็เลยว่าจังซี่ เพิ่นไปหา
บ่ไปหาให้เราเสียติแม่ดี
บ่แม่นไปหาสาว ไปเจ้าสาวว่าไง
บ่
เออ
ไปหา
บ่ได้เสียตะกี้ทางเขาพุ่นเด้บ้านศาลาพุ่นนี่
ผมทางเขาท่านบ่ทันมีเห็นบ่
บ่บ้านพระยืม
น้องคู่ป้าหมอบ่มีทางเขาเลย
บ่มีทางเขา
เป็นดงฮ้อนบ้านในหินเหือพุ่นมืดเอื้อคือดงอะ
มือคือ
เอาเว้าไปได้
บาดนี้ก็มาเอากัน แต่ว่างานลำปีนั้นหลายๆเด้แต่งงานแล้วกินข้าวสวยแล้วไปลำเลยเด้มื้อนั้น
แต่บ่เลี้ยงแต่งก่อนไปหามันแล้ว
เอ้ย
เจ้าสาวว่าจังไดมักตัวบ่
เจ้าสาวมาก็ผู้เฒ่ามาหาเพิ่นก็ว่าเอาเพิ่นก็ได้ยินแต่ว่าเพิ่นตกลงเอากันเฮาบ่มานำเพิ่น
บ่ได้เว้ากันเลยหมอบ่ได้เว้ากันเรื่องสู้สาวสู้สาวเลย
บ่ บ่ก็เลยอั่นแต่งงานกันเลย แต่งในหมู่บ้านเลย แต่งสู่กวนตัวหยังแล้วก็เลี้ยงแล้วก็ซุ่มอยู่นี่ก็เมียนถ้วยเมียน
แต่งหลายปานใดนายบัดนั้นนาย
แต่งบ่หลายแต่ง3,000
3,000โอ้ยพวกของบ่สั่งก็เอาแต่น้อยปาน
30,000
โอ้เขาเอาอย่างวางซั่นโอ้ย3,000นายได้สั่งให้เว้ย
<laughs> สมัยนั้นบ่หน่อยเด้
โอ้ย30,000ก็ซ้ำ300,000ซุมื้อเนาะ
เออ
เอา
ซุมื้อราคาแสน
เป็นจังได๋บัดฮักแพงกันมา
ก็อยู่นำกันมา
เลยแห่มามันป้าหมอพี่ที่แห่เพื่อเจ้าบ่าวนั่นน่ะ
บ่ได้แห่นะมาจัดอยู่พี่เลยสิไปลำเด้
โอ้
รถหมอลำมาจอดไว้นี่เลย
มืดอือคือ
เออ
โอ้ยนางเอกพระเอกหางของหางเครื่อง
กินนี่นี่กัน
กินอยู่นี่เหมือนงัวจักตัวนาย
โอ้ยมันเบิ่งงัวว่ามันขาไก่หรือส่วน
ไก่โอ้
<laughs> มันหาบ่ทันเด้มันจับจูดจับจูด
กินแต่คุโต
เออ
คุโตแปลว่าไก่เด้อ
ตี
เออ
ภาษาอังกฤษมันว่า chicken
เออเออโอ้ยมันคือเกียงใบบัว
บกมาเรื่องหัดลำลูก
เออเอาบกนำมาลำมาเนี่ยทางมาลำนาย
เอา
ลำบาดนี่ลำที่แรกอันตัวลำเป็นตัวใดก่อน
ผู้ใดหัดลำให้
ไปหาลำให้
หัดลำนี่บ่
เอา
ลำนี่บ่ได้หัดเด้อ อ๋อบ่ได้หัดอีหลีก็ว่า
เออเป็นไง
จื้อเอาเพราะว่าตะกี้มาตีกลองมันว่า
เออ
ตีกลองผู้ใดออกมาก็รู้จักบ่ได้ความเว้า
เออ
เออตัวตลกพี่ชายไงก็คือไอ้สีนี่เราชื่อว่าแกนบ่ได้แกนสีบ่แตก ดังเด้เพิ่นตะกี้
เออตลกตลกแทนพอไอ้สีตลกแทนพอได้
เออ
เออ
ตลกมากเพราะคนนี้ก็จื้อได้เบิด
โอ้
เฮานี่นั่งตีกลองผู้ใดเว้าหยังจื้อได้เบิด
เออได้ยินหมดซุแนว
เออมึงสิไปวีซ่ามึงสิแต่งแขนแบบใดมือนี่หน้าตาแบบใดจื้อได้เลยพอดีเพิ่นมาป่วย
ไผป่วยเหรอ
ไอ้สีเนี่ย
ไอ้สีโอ
ป่วยก็ บาดนี้พอก็เลยว่า
เออ
ไผสิมาเล่นแทนมันได้วะ
มันนายทนอบาดนี้ติ
เออ ผมเองพอเลยว่าจังซี่
เออนั่น
มึงเอาตีว่าซั่นเอามาลองดูคืนนี่ว่าซั่นนำลงไปแต่พูดแล้วล่ะ โอ้ยซื้อบ่ได้ซื้อว่าซั่นนี่ซื้อบักโอเล่เด้บาดนี่
โอเล่
เออบักโอเล่สมัยนั้นนะโอเล่ดังเด้อันนั้นบ้านพักทันใจเป็นบ่เออขายโอเล่
ขายโอเล่
เลยซื้อโอเล่
โอเล่อมอ่ะ
เออ โอ้ยคนติดว่าซั่นบาดนี่โอ้ยลงหันนี่บ่ได้มาบ้านง่ายแล้ว
โอ้
เล่นพระเอกติ
ฮะ
เล่นพระเอกติ
เป็นตลก
ตลกไหมซื้อบักโอเล่
โอเต้
มันจะบักโอเล่แต่สมัยนั้นน่ะ
มันดังเนี่ยมันเป็นบ่าว
โอเล่ลูกอมโอเล่ดังเพราะเล่ซื้อโอเล่
เออ
เออ
มันดังนำบักโอเล่บ้านพักทันใจนั่นล่ะ
มันขายโอเล่อย่างบักนึง
เออบัดนี้ก็ชั่วที่ได้มาบ้านโอ้ยคนติดว่าซั่นว่า
เอาตอนเป็นบักตลกนี่ล่ำว่าจังได๋นายล่ำให้ฟังหน่อย
ล่ำกับเพิ่นออกมาที่แรกเพิ่นก็ว่า
เดี๋ยวเอาแคนเอาแคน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 
เพิ่นว่าจังได๋เนาะ
เออเดี๋ยวเด้อหาเสียงแคนหน่อยก่อนล่ำก็คือล่ำสมัยนั้นนะก่อนนั้นว่าก่อนว่าจังได๋ซั่นเนี่ยคนมาติดนี่คือขาดจังได๋ตอนนั้นแต่ว่าอันนั้นแกนั่นในบักแต่แกนี่แกนี่บ่ต้องเว้า
ล่ำก่อนล่ำที่แรกเพิ่นออกมาแต่ว่าก็จื้อบ่ได้เบิดดอก
เอาได้เท่านี้ก็เอาเว้ยบ่ได้เอาจำออก
ใส่ออกมามาว่าออกมายืนอยู่จังซี่หมู่เจ้าว่าข่อยแม่นไผว่าซั่นว่าคันจะบ่ฮู้จักตาฟังเด้อข่อยสิบอก
เออเออ
ข่อยได้เป็นคนไทยทากะดีพอปานแหงมาแสดงหมอลำเรื่องเสียงกะดีปันหมาเฮาเว้าพื้นสวยงามก็ค่อยบักตู้ไปบูหัวพอกำนัน
เออ
พวกผู้สาวนั่งอยู่แจกำนัน
เออ
จะได้แนวพระเอกเท้าบ่นอโทษต่อเด้อน้องสาวไอ้มีเมียก่อนแล้วอย่าหวังซ่อนกองซ้อน
เออ
เดี๋ยวนี้ภาคผู้ซ้อนออกมาแถวหาลำเมียของชายเสือนางท้องดำลูกอีแดงตีนตุ่ม
เออ
นี่ละก่อนนี่ละจำได้อยู่เนี่ยเพราะจำไม่ได้ถ้าพูดว่างันจื้อว่าได้เนี่ย
บ่ได้ยังไงอ้อขึ้นน่ะ
เอออ้อขึ้น
อ้อขึ้น
โอ้อ้อทุกคนย่ามาสิงเลยวะ
บ่อีแดงตีนจุ่มมันยังไงแมวแมวติ
<laughs> มาล่ะ
เอาบาดนี่บาดเดินบาดนี่ก็เว้าเด้มันเว้าผมสิวางในเว้าทำไมนั่นละ
ก็ว่าสวัสดีพี่น้อง
เออ ผู้มีเกียรติ
บ่
มานี่ก็
น้ำของข่อยก็มีชื่อว่า ขันห้าขันแปด ดอกไม้ เทียนคู่เหล่มบาทหลายเทียนอยู่ชื่อว่าบักโอเล่วางสี
เออ
บ่มีนามสกุลวางสี
เออ
เคยเป็นคนทุกข์คนยากหาเช้ากินค่ำไปตามประสา
เออ
ไปสู่หม่องหม่องใดได้กินก็กินหม่องใดบ่ได้กินก็บ่กิน
เออ
มื้อนี้ก็สิไปหาคือเก่านั่นละ
นี่สิออกเดินทางไป
เออไปหา
ไปดูดวงซะก่อน
เออ ไปดูดวงว่าดวงมันที่เป็นยังไง
เออจาก ยาคู่ก่อน
เออไปเบิ่งยาคู่ยาคู่สิดูดวงให้คิวบ่
เออยังสิได้กลับมานอนเฮียน
ยังสิกลับมานอนเฮียน
เอาเดินก่อนเมื่อวานเนี่ยเอา
บ่เดินบ่เดินบ่เดินบ่มีก่อนเดิน
เอาไปแม่จ๋าเอาเดียงเดียงโพเดียงเดียงเอาก่อนพวกบัวแม่
เดินมันเป็นเพ่ง
บ่เดียงเดียงโพเดียงเดียงเดียง
จำบ่ได้
โอ้ย
จำบ่ได้ดอกเดินเอามาหาอาจารย์โลด
เอาไปอาจารย์ได้บัด
อาจารย์สุปญญาแล้ว เมื่อแสดงน้ำกันเด้
ที่
เออ
ไปเล่นน้ำกันทีเดียว
โอ้ยโอ้ยเรียนด้วยกันบ่
เอาลองเล่นมึงดูสองคนแม่เล่นจังได๋ ตอนอยู่เอาสมัวอยู่เทิงเวทีสมัยนั้นเด้
เออ เอาผู้นี้ออกมาตัวบัดนี่ก็ว่าปรากฏตัวตัว ผู้นี้ไปแล้วเด้
แคน องค์ท่านฤาษี เวียกบ่งานการบ่มีเบิ่งทีวีกับเนนน้อย เอาละอาตมานี่คือ ผู้ท่าสีโอ้ฤาษี <laughs> เออ เคยดูดวงมาสีกา โยมแน่มาขอดูดวงเป็นประจำนะละมื้อนี้มิดมีสีซ้อน ตะกี้ก็โอ้ยกันมีได้อยู่ได้ครบได้ฉันย้อนดูดวงนี่ละ เอออ่ะมื้อนี้สินั่งนี่นี่แซ่ก่อนเอาแม่น้อยย่างเขามาวัดพุ่น
ตอนนี้มาถึงแล้วก็ถือกินเดินวัด
เอา ไหว
แล้วที่จัดไปหาเบิ่งคณะวันนี้
เออ
มีฤาษีเลยหลวงตาเฒ่าเน่าอยู่กุฏิบ่
เออ
โอ้ยอยู่บ่นอมีพระมีเจ้าอยู่บ่นอ
เอามันไผแล้วนั่นไผนั่นไผไผไผ
โอ้สวัสดีโอ้เนาะผู้ข้าไว้
โอ้ย โอ้แต่ว่าผู้ขาแม่ผู้กินหน่อย
เออผู้กินไว้
เออมาจังไดไปจังไดบ้านนี้โยมพอ
โอ้ยก็สิมานี่ก็บ่อื่นบ่ไกลดอกคือว่า
เออ
ไปไสไปไสก็คือทุกข์คือยากแท้คือมันดวงบ่ดีสันดอก อยากให้มาเบิ่งว่าดวงมันเป็นจังได ยเกิดเป็นคนมามันคือทุกข์คือยากแต่มันสิเป็นจังไดต่อไปเนี่ยมันสิ
คือ
จังไดซั่นเด้เดี๋ยวนี้
โอ้อยากให้มาให้อันหลวงพ่อนี่ดูดวงให้สติ
เออ
ทำบ่มาฆ่าบ่ขึ้น
เออ
ไปฆ่าหยังก็บ่ร่ำบ่รวย
บ่
ไปฆ่าควายฆ่างัวก็อยู่ซื่อๆ
อยู่ซื่อๆบ่ได้
กำไรบ่มี
บ่
มีแต่ขาดทุน
มีแต่ขาดทุน
เออ เอาลายมือมาลายมือมา โอ้ลายมือนี่มันคือลายนั่นแท้นี่คือลายสังกะตาย
ห่วย
แต่น้อยตัวหนึ่งนั่นนี่เบิ่งแล้วเนี่ย
อืม
นี่ แต่ได้น้อยเนี่ยออกไม้ไม่ล้มลุกคลุกคลานแม่นบ่
อุ้ยมันคือเฮ็ดถูกแท้เว้าถูกแท้ โอ้ยมันก็ถูกโพดปานตาเห็นไว้
หาวอ้าปากแม่นบ่
คากปานยังบ่อ้าปากก็จะนั่นแหละเว้ยเนาะ ปาดทั่วคิ้วปานนี้ตัวนี้แม่ โอ้โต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 
บ้านนี้ ย่ำหัวนี่เห็นเขียวเด้
เอ้าบ่เห็นเขียวเลย
เออนั่นแหละ
เพิ่นเขียวก็ว่าตัวเนาะ
ถือบ่ถือบ่นี่
เถอะเถอะ
ถือบ่
ก็คิ้วคักแท้
ว้ายไงมาจักหน่อยนี่แม่นบ่ เออ
เป็นหยังไงแล้วจังหน่อย
ส่งจากกายผู้สาว
ตัวถือตายแม่นแต่ว่า
บ่ว่าได้เด้ ถือถ้วยถือตายคุณแท้วะ
ที่ โอ้วางซะบ่ได้เอาดอก
ตายแม่บ่ได้เด้
ที่ เออเอาแต่แล้ว
เอาไปได้สิไปได้สิได้บ่โอ้ เจ้าสิแม่นจวน
แม่งอีก
เจ้าสินั่งอยู่นอนกินจวน
ห่วย นั่งอยู่นั่งกินแนวใดอีก
โอ้ สิเป็นอัมพาตนะ
โอ้ย บ่คิวเลยบัด บ่เป็นดอกบ่เป็น
ต่อไปเจ้าสิได้รถเด้
เออ
เออ
รถหยังล่ะ
มันเป็นรถยนต์มันเป็นรถไฟเด้
ยัดหยัง
รถน้ำมนต์
โอ้ย
มีเมียเป็นผู้หญิงแม่นบ่
เออถือกันนี่ถือแท้ถือโอ้ยคิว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 ว่ะ
เมียชื่อว่าดีแม่นบ่
เอ้า คือหูจัก
โอ้จังไดข่อยไปบ้านเล่ามื้อเช้านี่
โอ้ยข่าวเลย
โอ้
โอ้ย
นี่แหละครับเป็นเจนเล็กน้อยระหว่างเพื่อนต่อเพื่อนเด้ครับ พอซุปเปอร์เน่าชแนลมาพอ เซียวฮักเซียวแพงกันนะครับเด่นน้ำกันมาหลายสมัยเด้ครับว่าซุปเปอร์เน่าหรือว่าบักโอเล่นี่สร้างกันลองซองลองซองสมัยนั้นนะครับสมัยผู้บวชบ่ได้ บัวแก้ววิเศษเราฮักแต่ได้ฮักพอเน่ากับไม่รอสัก
ชื่อคณะตอนนั้นชื่อคณะว่าจั่งใด
บัวแก้ววิเศษหนึ่ง
บัวแก้ววิเศษหนึ่ง
บัวแก้ววิเศษหนึ่งพ่อบัวอยู่ที่ตลาดดอนม่วง
บ่แม่นศีลเด้บ่แม่นศีลนี่วิเศษหนึ่ง
มันมีสินเนี่ยบัวแก้ววิเศษหนึ่งเด้
วิเศษหนึ่งติ
วิเศษหนึ่ง
เออนั่นล่ะ
เสียดายแต่ว่าเราบ่ยั่งน้ำตัว
เราเป็นคนที่เห็นพ่อย่าหนุ่มหัวยังว่าไปสัมภาษณ์เอาไปนอกป่วยเนาะไปกับหมอนี่
เป็นคนมักม่วนตัว
เออเป็นไดพอป่วยดำๆปี้ๆอยู่ได้นี่
อืม
เป็นไดพอคำมาแรงมาเพียงไหนพ่อย่าถามเนาะโอ้ยโยเอ้ยคำมาแรงมากก็มืดพะนะ หว่านยาทานังได้กินไปแล้วพ่อ ท่านน่ะ พ่อยาวถาม โยเอ้ย หว่านยากินแล้ว เหลือแต่ทานังบ่ทันได้กิน พะนะ
โอ้
อู้น่ะ ตลกฮอดฮอด
แล้ว
ตาย
ช่วงหนึ่งพ่อใหญ่เลี้ยงพยายามตอนเราป่วยน่ะ เพราะว่า พ่อเอ้ย ป่วยอยู่จังซี่ นอนจังซี่ ยามนั้นผู้ใดจวมขี้จวมเยี่ยวเนาะ ว่าซั่น โอ้ย บักปอบ พะนะดา เขาจะมาจวมหาสแต็ก มันเหม็นตัวขี้กับเยี่ยวแม่พะเนาะ <laughs> เพิ่นเรียกมามีความบอกหัวไปเลย โอ้ย สิตายอยู่ก็เว้าตลกเนาะ
อันนี้แหละครับ คือลูกชายหล่าของ
ชื่อพ่อใหญ่บัวในวงการนี่ พ่อใหญ่ผู้เดียวกันกับพ่อใหญ่บัวปืดที่คนเว้า
อันเดียวกัน
อันเดียวกัน บัวปืดบัวแก้วเดียวกันเลย
บัวปืดกับบัวแก้ววิเศษหนึ่ง
บัวปืด
ผู้เดียว
บัวปืดไปซื้อตลกเพิ่น บัวแก้วซื้ออีหลีเพิ่น เออ แม่นบ่ได้
แม่น
นั่นตัว นี่แหละครับท่านผู้ชม
บัวปืดคนเล่นดอก
เออ ที่รักและเคารพ เมื่อนี้ก็มาพ้อกับเพื่อนแล้วก็ฮักกันแพงกัน ที่บ้านป่าหม้อนะเนาะ
เออ
ตำบล
พะยืน
พะยืน อำเภอพะยืน จังหวัดขอนแก่นนะครับเด้อ นี่ก็มา เมื่อนี้ก็สมควรแก่เวลาเลยครับ ที่เล่นม่วนกันม่วนซื่นกันกับเพื่อนรักเพื่อนใคร่กันเลยครับ มื้อนี้พอสุปัญญาเห็นสมควรแก่เวลา ขอให้ท่านผู้ดูผู้ชมมีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติสุขผู้สุคนเด้อ มื้อนี้พอสุปัญญา พ่อลอย พ่อรอ
โอเล่
อ๋อ พ่อโอเล่ หรือว่าพ่อรอ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ